สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก โดยบริษัทไฮโดรไทยจำกัด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับจ้องมองจีน รายการที่จะจับตาดูความเคลื่อนไหวของจีนในทุกมิติครับ พระถังซัมจั๋งเรื่องจริงหรืออิงนิยาย คำตอบจากนักประวัติศาสตร์และโบราณคดียืนยันว่าจริง แต่วรรณกรรมเรื่องไซอิ๋วอาจทำให้ผู้คนไขว้เขวไปได้ ที่ว่าจริงก็เพราะพบบันทึกหลักฐานของพระถังซัมจั๋งที่ยังสอดคล้องกับสถานที่ที่ท่านจาริกไปตลอด สิบเจ็ด ปี ระยะทางมากกว่า สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ผ่านหลายประเทศกว่าจะถึงอินเดียครับ และยังนำคัมภีร์กลับมายังจีนมากกว่า หกร้อย ฉบับ ต้องแปลเป็นภาษาจีนอีกนานถึง สิบเก้า ปี นี่คือเรื่องราวที่น่าศึกษา และจะสนุกมากกว่าเมื่อคุณพลอยปิยวรรณพาไปคุยกับนักโบราณคดีครับ
ถ้าไม่นับความสนุกสนานในวรรณกรรมไซอิ๋วที่ใครๆได้เคยอ่านหรือชมในรูปแบบต่างๆ สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือการเดินทางในอดีตของพระถังซัมจั๋งผู้มีใจตั้งมั่นเพื่อไปอัญเชิญพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ที่บันทึกคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายจนสุดท้ายใช้เวลา สิบเจ็ด ปีในการนำคัมภีร์เหล่านั้นกลับมายังประเทศจีนมีข้อสงสัยเกิดขึ้นมากมายว่าเรื่องราวที่ได้ยินมาเป็นความจริงแค่ไหน และหากเป็นเรื่องจริงมีอะไรเป็นร่องรอยหรือหลักฐานให้เราได้รับรู้บ้าง วันนี้พลอยพามาย้อนรอยคุยกับผู้ที่ขึ้นชื่อได้ว่าเคยอ่านบันทึกของพระถังซัมจั๋งในการเดินทางสู่ชมพูทวีปจบทั้งเล่ม อาจารย์เล่ามุมมองและบางเรื่องราวที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อนอย่างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
และตอนนี้พลอยก็อยู่กับศาสตราจารย์ดรเชษฐ์ติงสัญชลีค่ะ นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ศิลปะจากภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะ คณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เราพูดถึงเรื่องของตำนานเล่าขานที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนโดยเฉพาะคนไทยคุ้นเคย ตำนานการเดินทางไปสู่ชมพูทวีปของพระถังซัมจั๋งเพื่อไปอัญเชิญพระไตรปิฎกอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า ตอนคำถามแรกเลยนะ พระถังซัมจั๋งมีอยู่จริงหรือเปล่าคะ
อ๋อ มีอยู่จริงครับ มีอยู่จริงก็เพราะว่าท่านเขียนบันทึก แล้วก็บันทึกเนี่ยพูดถึงสถานที่ต่างๆในอินเดียซึ่งตรงกับความเป็นจริงหมดเลย
ก็คือมีหลักฐานยืนยัน
ครับ
ว่ามีตัวตนจริง ๆ แล้วก็มีการเดินทางจากจีนเพื่อไปชมพูทวีปจริง ๆ
ครับ
ทีนี้อยากจะให้เล่าถึงเส้นทางค่ะ ที่บอกว่าเดินทาง
จริงๆท่านเดินทาง สิบเจ็ด ปีนะครับ
โอ้
ตั้งแต่คศหกสองเก้าถึงคศหกสี่ห้า
ค่ะ
นะครับ ท่านเดินทางจากออกจากเมืองฉางอันเนี่ย
ฉางอันของจีน
นะของจีนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปทางตะวันตกไปที่แคว้นที่ปัจจุบันเรียกว่ามณฑลซินเจียง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยท่านเดินทางออกจาก ประเทศจีนเนี่ยไปที่เอเชียกลางนะครับ ซึ่งปัจจุบันคือประเทศอุซเบกิสถาน
อ๋อ
แล้วก็อ้อม
ค่ะ
ไปที่ประเทศอัฟกานิสถาน ก่อนที่จะเข้าสู่ปากีสถานแล้วก็อินเดีย
ผ่านหลายประเทศมาก
ครับผ่านหลายประเทศมาก สาเหตุที่ต้องเดินทางอย่างนั้น เพราะว่าจากจีนเนี่ยไม่สามารถเดินตัดตรงไปอินเดียได้ เพราะว่ามีทิเบต มีภูเขาหิมาลัย
อ๋อ ค่อนข้างยากลำบากเลยถ้าเกิดไปเส้นนั้นค่ะ
ค่อนข้างยากลำบาก ใช่ครับ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยต้องเดินทางอ้อมไปทางทะเลทราย เลยใช้เวลานาน ในระหว่างทางเนี่ยท่านได้จดบันทึก บันทึกนั้นเนี่ยแปลเป็นภาษาอังกฤษ The Great Tang Record on the Western Regions นะฮะเป็นบันทึกดินแดนทางตะวันตกของมหาอาณาจักรถัง
อืม
ครับ
ก็คือเป็นบันทึกที่ตัวพระถังซัมจั๋งเองเขียนเองเลย
ครับ
ระหว่างที่ตัวเองเดินทาง สิบเจ็ด ปีเนี้ย เขียนบันทึกเรื่องราวเอาไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความถูกต้องนะครับ
อืม
คือถูกต้องคือหนึ่งคือท่านพูดว่าเมืองนี้อยู่ห่างจากเมืองนั้นกี่ลี้
อ๋อ
นะครับ หรือโบราณสถานแห่งนี้ วัดแห่งนี้อยู่ห่างจากวัดแห่งนั้นกี่ลี้ ซึ่งตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะตรงกับปัจจุบัน จากข้อมูลที่ผมอ่านนะครับท่านได้นำคัมภีร์กลับมาที่เมืองจีนเนี่ยหกร้อยห้าสิบเจ็ดฉบับ
ค่ะ โห เยอะมาก
ใช่ครับนะครับ แล้วก็คัมภีร์ดั้งเดิมเนี่ยเป็นภาษาสันสกฤต
อ๋อ
นะครับ เพราะว่าท่านนับถือพุทธศาสนามหายาน
ค่ะ
ที่ใช้ภาษาสันสกฤตเนี่ยเป็นหลัก งั้นท่านก็เดินทางไปแล้วก็นำมากลับมาแปลเป็นภาษาจีนนะฮะเพราะฉะนั้นท่านท่านเองเนี่ยท่านได้ทั้งภาษาสันสกฤตแล้วก็ภาษาจีน
อืม
ครับ
พระถังซัมจั๋งผู้สนใจในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า ออกบวชตั้งแต่อายุเพียง สิบสาม และตัดสินใจไปร่ำเรียนพระพุทธศาสนาจากแหล่งที่มาอย่างแท้จริง ไม่ง่ายเลยนะคะสำหรับการเดินทางยุคก่อน ผ่านหลายประเทศ ซึ่งครึ่งทางก็คือเส้นทางสายไหม อาจารย์เล่าย้อนรอยตั้งแต่จุดเริ่มต้นค่ะ
พูดถึงเส้นทางที่บอกโหเดินทางผ่านหลายประเทศที่อาจารย์บอก เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเส้นทางสายไหมของจีนยังไงกันบ้างคะ
จริงๆแล้วครึ่งหนึ่งของเส้นทางนี้นะครับ ท่านเดินทางตามเส้นทางสายไหม
อืม
ก็คือจากฉางอันไปมณฑลกานซู่
ค่ะ
แล้วก็ไปมณฑลชินเจียง ก่อนที่จะตรงไปที่ประเทศอุซเบกิสถานเนี่ย ถ้าเส้นทางสายไหมเนี่ยก็จะตรงต่อไปที่ประเทศเปอร์เซียหรืออิหร่าน แล้วก็ไปที่ตุรกีเพื่อที่จะเดินทางไปยุโรป แต่ว่ามันจะมีทางแยกเลี้ยวซ้ายนะฮะ
อืม
ครับ เพื่อที่จะอ้อมลงอัฟกานิสถาน
ค่ะ
ครับ แล้วก็ผ่านช่องเขาที่เรียกว่าช่องเขาไคเบอร์นะครับ เข้ามายังอินเดีย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นประเทศปากีสถานนะครับ อินเดียตะวันตก แล้วก็เข้ามาสู่อินเดียภาคกลางนะครับ ที่เป็นประเทศอินเดียปัจจุบัน
ค่ะ
ครับ ทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าชมพูทวีปหมดเลยนะทั้งปากีสถานหรืออินเดีย
อืม
สมัยโบราณไม่มีการแบ่งนะครับเราจะเรียกว่าชมพูทวีปครับผม
ค่ะ
ที่น่าสนใจอีกหนึ่งประเด็นก็คือไม่ได้มีแค่พระถังซัมจั๋งเพียงผู้เดียวในจีนที่ออกเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎก แต่ยังมีพระรูปอื่นอีกด้วย และระหว่างการเดินทางของท่านได้มีบันทึกเรื่องราวที่พบเจอมากมาย ซึ่งกลายเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นได้เป็นอย่างดีค่ะ
หลวงจีนเฮียนจังหรือเสวียนจังนะครับหรือพระถังซัมจั๋งเนี่ยท่านไม่ได้เป็นองค์เดียวที่เดินทางไปอินเดียนะครับ
อืม
มีพระก่อนหน้านะครับชื่อหลวงจีนฟาเหียนเดินทางไป
ค่ะ
หรือว่าหลังจากนั้นก็มีพระเดินทางไปอีกชื่อหลวงชื่อหลวงจีนอี้จิงเดินทางไปที่อินเดีย เพราะฉะนั้นเนี่ยพุทธศาสนาจากอินเดียเข้ามาจีนเป็นระลอกระลอก
ค่ะ
ก่อนหน้าระยะแรกสุดเนี่ยคนอินเดียก็เดินทางไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะ popular แล้วก็มีการนำเอาคัมภีร์ต่างๆเข้ามาจำนวนมากนะฮะนำเอาคนที่นับถือศาสนาพุทธเข้ามาเพื่อสั่งสอนคนในจีนนะฮะนอกจากจีนแล้วเนี่ยยังมีประเทศในเอเชียกลาง
ค่ะ
หลวงจีนเสวียนจางหรือเฮียนจางเนี่ยท่านก็พูดถึงไว้ในบันทึกของท่านว่ามีวัดนะครับมีพระสงฆ์นับถือนิกายอะไรบ้างนะครับนิกายเนี่ยมีทั้งมหายานแล้วก็หินยานเป็นหินยานเนี่ยก็จะมีนิกายย่อยชื่อต่างๆนะนิกายเป็นนิกายหินยานที่ใช้ภาษาสันสกฤตเป็นหลักซึ่งซึ่งแตกต่างจากหินยานของเราที่ใช้ภาษาบาลีเป็นหลัก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าถ้าเคยดูหนังเนี่ยก็จะเจอบอกว่าอาณาจักรบางอาณาจักรเนี่ยนะฮะมีคนที่พยายามจะห้ามไม่ให้ท่านไปจะเชิญให้อยู่ที่นั่นเลยแต่ว่าท่านไม่ยอมท่านก็แอบหนีออกไปนะครับ
เพราะตามจุดประสงค์ก็คือจะต้องเดินทางไปที่ชมพูทวีปให้ได้
ไป ชมพูทวีปให้ได้ใช่ฮะเมื่อท่านเดินทางไปถึงท่านก็เดินทางท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ อืม
คือท่านไม่ได้ไปเมืองเดียวแล้วหยุดนะฮะท่านเป็นนักท่องเที่ยวนะ
ค่ะ
ครับท่านก็เดินทางไปท่องเที่ยวอย่างเช่นไปที่แคว้นทางตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดียนะครับที่เรียกว่าแคว้นคันธาระแคว้นกัสมิระนะครับบางบางแคว้นท่านก็หยุดศึกษาพระธรรมอย่างเช่นแคว้นกัสมิระเนี่ยหยุดศึกษาพระธรรมสองปี
อืม ค่ะ
หรือบางแคว้นมีวัดสำคัญในพุทธศาสนาท่านก็จะพูดถึงบอกว่ามีสถูปนะครับ
ค่ะ อืม
สมัยพระเจ้าอโศกบ้างสมัยพระเจ้าคณิสกะบ้าง
อืม ค่ะ
หรือมีวัดที่มีของใช้ของพุทธเจ้าคือตำนานเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ท่านรายงานตามความเห็นหรือความเชื่อของคนในคริสตศตวรรษที่เจ็ด
ก็คือเป็นสิ่งที่ท่านไปเจอมาเองเลย แล้วท่านก็บันทึกทุกอย่างเอาไว้ที่เจอ
ใช่ ใช่ใช่ซึ่งซึ่งจะจะถามว่าเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
อย่างเช่นหญ้าที่พระพุทธเจ้าเคยนั่ง
อ่า
นะครับก็ประดิษฐานอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งคนกราบไหว้เราไม่รู้หรอกครับว่าหญ้านั้นเป็นหญ้าจริงสมัยพุทธกาลหรือเปล่าแต่ว่าคนในศตวรรษที่เจ็ดเชื่อว่าเป็นหญ้าจริงซึ่งถ้าท่านเนี่ยเป็นนักบันทึกนะท่านก็
ค่ะ อืม
บันทึกสตอรี่ต่างๆของคนในศตวรรษที่เจ็ดที่เชื่ออย่างนั้นอย่างนี้หมดเลย
อาจารย์ในฐานะที่เคยไปเรียนที่อินเดียยังสะท้อนด้วยนะคะว่า ในมุมของชาวอินเดียเองก็รู้สึกตื่นเต้นไม่น้อย ที่มีชาวต่างชาติเดินทางไปเพื่อศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง
นอกจากการเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกแล้วระหว่างทางล่ะคะอาจารย์มีบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์บ่งบอกไหมคะว่ามีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอะไรบ้างเพราะว่าพระถังซัมจั๋งเองเป็นเหมือนตัวแทนของคนจีนเหมือนกันนะที่เดินทางไประหว่างทางกว่าจะถึงอินเดียค่ะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วคิดว่าคนอินเดียเองก็รู้สึกตื่นเต้นนะฮะที่มีคนต่างชาติหรือว่าคนจีนเนี่ยเดินทางไป
ค่ะ
ที่นาลันทาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์สำคัญในอินเดียเนี่ยพระถังซัมจั๋งได้รับการต้อนรับ แล้วก็มีพระมาสอนให้พระถังซัมจั๋งนะฮะพระพระองค์นั้นชื่อว่าพระศีลพัฒ
อื
ศีลภัทระ
ม
แล้วก็พระถังซัมจั๋งได้รับชื่ออินเดีย
โอ้
ว่าเอ่อโมกสเทวะ
อ๋อ
ครับครับ
ตั้งโดยอาจารย์ท่านนี้
ตั้งโดยอาจารย์ใช่
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเอ่อกษัตริย์อินเดียชื่อพระเจ้าหันสวรรธนะนะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่นาลันทานะครับอยู่อีกเมืองหนึ่งชื่อกัญญกุปชะจัดพิธีชุมนุมสงฆ์ใหญ่
ค่ะ อ่า
นะครับก็เชิญพระถังซัมจั๋งเนี่ยไปด้วยเข้าร่วมด้วยแล้วก็ท่านก็เดินทางไปคล้ายๆพาพระที่เดินทางมาเนี่ยไปอีกเมืองหนึ่งนะครับพระถังซัมจั๋งก็ร่วมเดินทางไปด้วย
อืม เข้าร่วม
ก็ผมก็เห็นว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นเป็นสัญญาณของความสัมพันธ์อันดีระหว่างกษัตริย์อินเดีย
ค่ะ
กับกับพระสงฆ์กับฝั่งจีนใช่ใช่ฮะแม้แม้ว่า
ฝั่งจีน อืม
กษัตริย์อาจจะไม่ได้เดินทางมาเจอกันเองแต่ว่าก็เขาก็จะรับรู้ว่านี่คือคนต่างชาติที่พูดภาษาอินเดียได้
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะอุตส่าห์ดั้นด้นเดินทางมา ก็เดินทางมาเพื่อจุดประสงค์การเรียนพระธรรมที่ถูกต้องนะครับเรียนภาษาสันสกฤตแล้วนำเอาคัมภีร์กลับไปที่เมืองจีน
ค่ะ เอาจริงๆก็เหมือนพระถังซัมจั๋งเป็นทูตอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
ทีนี้กลับเข้ามาที่เรื่องของตำนานการเล่าขานพระถังซัมจั๋งจนกลายเป็นวรรณกรรมไซอิ๋วอะค่ะในมุมของอาจารย์ที่เป็นนักโบราณคดีอาจารย์มองว่ามันมีคุณค่าสะท้อนสังคมอะไรยังไงบ้างกับตำนานนี้ที่เล่าขานกันมาเป็นวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงของจีนนะคะ
ไซอิ๋วเนี่ยเป็นวรรณกรรมที่แต่งทีหลัง based on true story แต่ว่านำเอาตัวละครจริงมาแต่งเติมนะใส่สีสันเข้าไปใส่
ค่ะไซอิ๋วที่เป็นลิงเป็นวานอนแล้วก็มีหมู
เป็นวานอน มีหมู
ตือโป๊ยไก่แล้วก็มีซัวเจ๋งค่ะสามตัวละครหลัก
ตือป้อยกา ซัวเจ๋งครับครับครับซึ่งนำเอาคล้ายๆกับผู้ช่วยที่เป็นสัตว์นะฮะเออ
อืมค่ะ
มาเป็น character นะครับแล้วก็สัตว์แต่ละตัวก็มี character ชัดอย่างเช่นอย่างเช่นเฮนเจียก็ต้องแบบว่ากระโดดโลดเต้น
อืม
นะฮะเหมือนกับกิเลสอะไรบางอย่าง
ค่ะ
ครับ หรือว่าตือโป๊ยก่ายก็ง่วงง่วงเหงาเหานอนขี้เกียจนะเหมือนกับหมูที่อยู่ในโคลนตมขี้เกียจ
อืม
นะฮะก็ถ้ามองแง่หนึ่งก็คือพระถังซัมจั๋งเนี่ยเป็นตัวแทนของพุทธศาสนานะฮะที่จะควบคุมกิเลสต่างๆที่แสดงออก
อืม ของมนุษย์ที่มีหลากหลายรูปแบบนะคะ
ของมนุษย์ ใช่ใช่ฮะวันนี้ก็เอามาเอา character ที่ขัดแย้งกันก็คือต้องเอาคนที่ปราดเปรียวมาอยู่คู่กับคนอ้วนเทอะทะตุตะ
อืม
แล้วขี้เกียจนะครับก็แทนด้วยตือโป๊ยก่ายอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าอีกคนนึงคือพลายน้ำ
ค่ะ อืม
นะฮะอย่างนี้ครับมันก็ซึ่งดูแล้วเป็นนักบวชต่างศาสนาด้วยบางทีเห็นแต่งตัวนักบวชเป็นนักบวชเต๋า
ค่ะอ่า
นะลัทธิเต้า นะฮะก็ก็นำเอา character ต่างๆเนี่ยมาผสมผสานกัน แล้วก็กลายเป็นเรื่องสนุกสนานไป
และทั้งหมดนี้คือการเดินทางกว่า สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรของพระถังซัมจั๋ง ซึ่งภารกิจไม่ได้สิ้นสุดแค่การนำพระไตรปิฎกกว่า หกร้อย เล่มกลับประเทศจีน แต่ท่านยังใช้เวลาแปลจากภาษาสันสกฤตเป็นภาษาจีนนานถึง สิบเก้า ปีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งฉบับแปลของพระถังซัมจั๋งได้รับการยกย่องด้วยนะคะว่าเป็นการแปลด้วยภาษาที่ทันสมัยและครบถ้วนที่สุดในประวัติศาสตร์จีนยุคโบราณ และยังกลายเป็นหลักฐานในการศึกษาประวัติศาสตร์ของพระไตรปิฎกที่สำคัญจวบจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
สรุปได้ว่าบันทึกของพระถังซัมจั๋งคือเรื่องจริงที่ยิ่งกว่านิยาย น่าหามาอ่านครับ ช่วงหน้าไปดูบันทึกของข้าราชการไทยที่ได้ทุนไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวของจีนนะครับ ไปดูกันว่าต้องบันทึกวิชาอะไรบ้าง โดยเฉพาะบันทึกความทรงจำที่น่าประทับใจเมื่อได้ไปอยู่และเรียนที่จีน จับจ้องมองจีนในอีกสักครู่ครับ